ฝ่ายค้านเขาใช้วาทกรรมว่าถอดหน้ากากคนดีหลังจากที่ นักข่าวทำเนียบรัฐบาลตั้งฉายาพลเอกประยุทธ์ว่า หน้ากากคนดีนะทำให้พลเอกประยุทธ์นั้นก็ฉุนเลยทีเดียว นะครับเกมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้ทั้งสี่เรื่อง กำลังทำให้รัฐบาลเป็นลบนะครับเปิดเกมก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจและจะแหกแผลไปยังนายกรัฐมนตรีแหกแผลไปยังรัฐมนตรี ก่อนอะไรทราบไหมฮะก่อนรัฐบาลจะครบวาระ ก่อนที่รัฐบาลจะ จัดให้มีการเลือกตั้ง นั่นหมายความว่าเกมทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชูวิทย์และเรื่องอื่นอีกสี่เรื่องเนี่ยกลับกลายเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อมีเจตนาเพื่อชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปโดยมีเป้าหมายให้ลูกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของทุนสีเทานะฮะเป็นเรื่องที่มีการแฉ นายกรัฐมนตรีนะครับว่าหลานเข้าไปเกี่ยวข้องกับทุนสีเทาโดยชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
นี่คือตู้ห่าวและที่สำคัญต่อไปรถทัวร์ บริษัท เอ็ม แอนด์ เอ็ม Transport Service นี่เป็นบริษัทที่เป็นของตู้ห่าวแต่คุณเข้าใจผิด คนที่เป็นเจ้าของรถจริงๆหจก Contemporary Construction หลานประยุทธ์ ประยุทธ์ ผมถึงบอกว่าอันนี้ทำไมมันถึงเงียบไม่มีใครพูดถึง นะครับคุณไปหาเอาเองแล้วกันว่าบริษัทนี้ใครเป็นผู้ถือหุ้นผมไม่ต้องพูดนะครับผมไม่สงสัยแล้วล่ะว่าทำไมเรื่องนี้มันจบแบบนี้ไม่ใช่มาหาแม่งแข็งนักหนาอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วถึงแม่ไอ้ขยับเลยอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ฝากเทียนไปให้คนละเล่มฝากเทียนไปให้อ่าอ่าผบตรเล่มหนึ่ง ฝากเทียนไปให้อ่าอธิบดีแดงเล่มหนึ่ง เพราะอะไร เพราะท่านนั่งเทียนอยู่เผื่อเทียนจะหมดสังคมเนี่ยไม่ไว้วางใจทั้งตำรวจทั้งอัยการ
ดูแล้วก็ดีค่ะ
ทางก่อน นายกเวลานายกไปไหนเนี่ยนะนายกก็ดูแบบนายก สื่อไปที่ไหนสื่อสื่อดูตรงไหนบ้าง สื่อดูไหมว่าเขาทำอะไรตรงไหนคนเนี้ยเขาทำยังไงรู้ไหม ฟังตรงนี้ด้วยจะได้มีปัญหานายกนายกไม่ใช่คนขี้โมโห แต่เปล่า
เข้าใจค่ะ
เออ
ดูค่ะ ดูแล้วค่ะ
ดูแล้วอ่ะดูแล้วอะไรบ้างคือข้าวรักโลกวันนี้ตอบมาดิ
เกษตรอินทรีย์
เออถ้าทำยังไง
การทำเกษตรรูปแบบใหม่ให้ผลผลิต
อะไรบ้างด้วยวิธีการไหน
รักโลกด้วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ด้วยวิธีการอะไรบ้าง
Farmer แล้วก็ใช้
ไอ้นั่นสวยเนี่ยมันหลักการของฉัน หลักการใหญ่ๆเขาทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าที่ว่าในรักโลกแหละ ไม่ตอบเราไม่ต้องตอบอ่ะ
ตอบดิท่านนายก
เธอไม่ต้องตอบอ่ะเธอไม่ฟังอยู่แล้ว
ฟังฟัง
ฉันไม่ต้องตอบฉันมาตอบเธอทำไมในเมื่อเธอก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่ค่ะท่านที่เรื่องท่านคุณชูวิทย์ออกมา
รู้ดิ
ฉันไม่ใช่ศัตรูเธอฉันพยายามจะไม่หงุดหงิดอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องข้างบ้าง
นายกคะเรื่องที่คุณชูวิทย์พาดพิงถึง แต่เรื่องที่คุณชูวิทย์พาดพิง
ว่า
แต่แต่หลานชายท่านนายกอะค่ะ
ชูวิทย์มาแฉ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ว่าเรื่องทุนสีเทาเนี่ยเขาแฉแต่ปีที่แล้วข้ามมาปีนี้ยืนยันจะต้องแฉต่อไปโดยกล่าวหา นะครับว่าธุรกิจเกี่ยวกับรถทัวร์เนี่ย ซึ่ง หลานของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นะครับซึ่งสื่อมวลชนได้ไปถามพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็ฉุนก็เปลี่ยนเรื่องไปเรื่องอื่น นะครับเรื่องนี้ปรากฏว่าสื่อฝ่ายเสื้อแดงฮะเอาไปแหกอย่างต่อเนื่องชูวิทย์ก็แฉต่อบอกว่าเขารู้ทันเขารู้ดี ว่า ดี เอส ไอ รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ นะฮะเพราะว่ารัฐมนตรีรับเงินจากตู้ห่าวเป็นเงินถึงสองร้อยห้าสิบล้านบาท นะครับจนเป็นที่มาของเจ้าที่ ดี เอส ไอ เนี่ย สามคนทำหนังสือถวายฎีกา นะฮะไปยังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่วนรัฐมนตรีนะฮะก็บอกว่าให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมหลักฐาน เพื่อดำเนินคดี นะฮะกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีการกล่าวหารัฐมนตรีนะฮะและคนใกล้ชิดว่าไปรับเงินเรื่องนี้กำลังกลายเป็นเรื่องทางการเมืองก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่มีการลงมติ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วแปลกใจไหมผมเรียนหุ้นส่วนตั้งแต่แรกนะเรื่องของชูวิทย์มีเป้าหมายนะครับ เรื่องของทุนสีเทาอ่ะที่ชูวิทย์เอามาแถลงเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อที่จะดันทีม ของธรรมนัสทั้งหมดออกจากพรรคเศรษฐกิจไทยเข้าไปพลังประชารัฐตอนนี้ไปเรียบหมดแล้วอันนี้คงเห็นแล้วและจากนั้นก็เงียบเลย นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง เรื่องนี้นะฮะกลุ่มทุนจีนเหล่านี้หรือทุนจีนสีเทาเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนจากใครจากนักการเมืองและพรรคการเมืองคำพูดวาจาภาษา นะครับที่เขาปล่อยคลิปออกมาคงสะท้อนให้เห็น นะครับว่าได้รับการสนับสนุนจากใคร คนส่วนใหญ่ก็เชียร์ชูวิทย์ นะแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนมาตลอดว่าชูวิทย์เป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้น นะฮะและสุดท้ายทั้งชูวิทย์ทั้งสันทนะ เป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้นและสุดท้าย เป็นเครื่องมือทางการเมืองตอนนี้สันทนะเงียบไปละ ทั้งสองคนทั้งชูวิทย์ทั้งสันทนะ เละ ชูวิทย์แฉใครบ้างผมเคยตั้งคำถามและผมเรียนหุ้นส่วนว่าชูวิทย์แฉตำรวจ ชูวิทย์แฉอัยการ ชูวิทย์แฉ ดี เอส ไอ ชูวิทย์แฉนายกรัฐมนตรี ชูวิทย์แฉผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ชูวิทย์แฉปปง นะฮะชูวิทย์แฉทุกคน เล่นงานทุกคนที่เกี่ยวข้อง บางคนก็ลาออกบางคนก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งแต่ก่อนที่จะมาแฉนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์เนี่ย ชูวิทย์พูดตั้งแต่ปีที่แล้ว บอกว่าถ้าไม่ปลด ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกจากตำแหน่งเขาจะแฉพลเอกประยุทธ์เล่นงานรัฐบาล ซึ่งที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็มีการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานเรื่องนี้ทุกๆสัปดาห์ถึงการเคลื่อนไหวจับกุมทุนสีเทา ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนมาตลอดนะ เกมนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยเพราะตัวแปรต้นมันผิด ผิดตั้งแต่ตอนไหน ไปตั้งพรรคให้ธรรมนัสให้ธรรมนัสออกจากพรรคซึ่งผมเรียนว่าเป็นหลักการที่ผิดไม่ควรจะทำต้องเอากลับที่เดิม เห็นไหมฮะ สิ่งที่ชูวิทย์กำลังทำอยู่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหรือทางวิชาการเขาเรียกตัวแปรตาม ตัวแปรตามตอนนี้ชูวิทย์ต้องการอะไรเล่นงานผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทำไมต้องเล่นงานตำรวจนครบาลที่ผ่านมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะจัดเลี้ยงกินข้าว กับชูวิทย์เป็นกรณีพิเศษแต่ปรากฏว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไม่มาชูวิทย์เอ้ยไม่มาไม่มาเสียผมอ่ะ ก็เลยแฉ อ๋อไม่ปลดใช่ไหม ผมแฉนายกรัฐมนตรี สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้น ถามว่าข้อมูลทั้งหมดของชูวิทย์เอามาจากไหน ชูวิทย์ก็ยอมรับ ทั้งหมดที่เขาได้มาไม่ว่าจะเป็นคลิป ไม่ว่าจะเป็นเสียง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล ไม่ว่าตำรวจจะไปค้นที่ไหนอยู่อย่างไหนเขาไปทำคลิปทำวิดีโอขึ้นมา ตำรวจฮะ เป็นคนให้ข้อมูลทั้งหมดโทรศัพท์บอกชูวิทย์และใช้ชูวิทย์เป็นเพียงเครื่องมือทางการเมือง แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันไม่ควรทำ เพราะชูวิทย์เนี่ยก็บอกเขาเจอมาเยอะชูวิทย์ติดคุกกี่รอบแล้ว นะฮะถ้าตอนนี้ชูวิทย์เป็นอะไรขึ้นมานะฮะคนที่ถูกกล่าวหามากที่สุดก็หนีไม่พ้นรั <laughs> ฐบาล ตอนนี้ก็ต้องรักษาชูวิทย์ไว้ให้ดีอย่าให้เป็นอะไร ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่า ชูวิทย์จะถูกลอบสังหารโดยเต้มงคลกิจสสพรรคไทยศรีวิไลออกมาแฉแต่ปรากฏว่าชูวิทย์ไม่เชื่อ นะฮะไม่เชื่อสาเหตุที่ชูวิทย์ไม่เชื่อเนี่ยเขามั่นมากเขามั่นหน้ามากว่าเขาทำถูก ผมเรียนหุ้นส่วนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ควรทำนะฮะเดินเกมแค่ดันธรรมนัสกลับพรรคกลับไปแล้วคุมเกมไม่อยู่ ยิ่งแฉเท่าไหร่ นะครับ ที่พังคือรัฐบาลที่พังคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงขั้นนักข่าวสัมภาษณ์ว่าตำรวจเละขนาดนี้แล้วเนี่ยจะต้องมีการปฏิรูปตำรวจหรือไม่ คุณส่วนเห็นไหมฮะพอตัวแปรต้นผิดตัวแปรตามเละไปหมด คนที่เกี่ยวข้องถูกเปิดโปงถูกใส่ร้าย จริงไม่จริงไม่รู้ล่ะ แต่คำพูดของชูวิทย์พอสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นคนเชื่อพอเกิดอะไรขึ้นอีกหรือก็แฉคนก็เชื่อแล้วตอนนี้ก็ไปผูกพันถึงนายกรัฐมนตรี สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ก่อนอะไรทราบไหมฮะก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่มีการลงมติไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ ทุนสีเทาผมย้ำอีกครั้งนะสองเรื่องอธิบดีกรมอุทยาน มาพร้อมๆกันเลยนะฮะไล่มาเรื่องอะไรนะฮะเรื่อง ดี เอส ไอ ไปถวายฎีกานะครับไล่มาอีกเรื่องอะไรอีก เรื่องของ นะฮะการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของป้าย รถไฟเห็นไหมฮะ ฝ่ายค้านเขาใช้วาทกรรมว่าถอดหน้ากากคนดีหลังจากที่ นักข่าวทำเนียบรัฐบาลตั้งฉายาพลเอกประยุทธ์ว่า หน้ากากคนดีนะทำให้พลเอกประยุทธ์นั้นก็ฉุนเลยทีเดียว นะครับเกมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้ทั้งสี่เรื่อง กำลังทำให้รัฐบาลเป็นลบนะครับเปิดเกมก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจและจะแหกแผลไปยังนายกรัฐมนตรีแหกแผลไปยังรัฐมนตรี ก่อนอะไรทราบไหมฮะก่อนรัฐบาลจะครบวาระ ก่อนที่รัฐบาลจะ จัดให้มีการเลือกตั้ง นั่นหมายความว่าเกมทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชูวิทย์และเรื่องอื่นอีกสี่เรื่องเนี่ยกลับกลายเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อมีเจตนาเพื่อชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปโดยมีเป้าหมายให้ลูกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภวะภวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักช องอาจครัน โลก มนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเธอของไทย